ສະບາຍດີເນາະ ມື້ນີ້ກໍເປັນການແຂ່ງຂັນກິນໝາກແຕງໂມເນາະ ແລ້ວຜູ້ທີ່ໄດ້ເຂົ້າຊິງກໍຄື ຂຽວກັບແດງເນາະ ຊື່ຂຽວຄົນໜຶ່ງນະເສື້ອແດງເນາະ ຊິງເງິນລາງວັນເນາະ ຊິເຕີມເກມ Free Fire ຂໍໄປຮັບຊົມເລີຍຄັບ
นี่มาแล้วครับ เอาครับกำลังจะเริ่มครับ เตรียมพร้อมครับผม หนึ่ง
รีดพร้อม
สอง สามไป ไปครับผม โอ้โหคนนี้เก่งมากครับผม
เลยฟ้า
เก่งครับผม ต่างคนต่างเก่งครับผม
ท้าดิน ได้ยิน ถึงสวรรค์ ปิดนรก เปิดสวรรค์
เอาครับ เอาครับ มีตลกครับผม
เทวดา
มีตลกครับผม
ลงมาเชียร์เยยฟ้าท้าดินได้ยินถึงสวรรค์
จังหวะนี้
ปิดนรก เปิดสวรรค์ เทวดาลงมาเชียร์
เอาครับผม
ซู
ดูกล้องหน่อยครับ
ซ่า
ดูกล้องหน่อยครับ
ซู ซ่า ซูซูซ่าซ่าปาตังกาปาตังกี้ซูซูซี่ซี่ปาตัง
ดูกล้องกันเลยครับโอ้โหกินเลยครับ ไอ้เหี้ยกินแล้วครับอยากได้เพชรครับผม Free Fire ครับ
กี้ปาตังกา สีเหลืองซูซ่านักกีฬาเซ็กซี่
โอ้โห
สีเหลืองดีดีเซ็กซี่ซูซ่า
ไอ้เขียวชนะอีกแล้วครับผม
แอปเปิลแอปเปิลแอปเปิล
นี่คือผู้ชนะในวันนี้ครับผม
มะละกอมะละกอมะละกอ
นี่คือ ผู้ชนะครับกินหัวในในหนึ่งนาทีครับผม
กล้วยกล้วยกล้วย ส้มส้มส้ม แอปเปิลมะละกอกล้วยส้ม
ກໍໄດ້ສິ້ນສຸດລົງ ຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມ ເພື່ອໃຫ້ເຮົາເຮັດຄລິບໃໝ່ໆທີ່ບ້າກວ່ານີ້ເນາະ ຂໍຂອບໃຈ.